ไม่หลงชัวร์ชาวเวียดนามแชร์เคล็ดลับขึ้น BTS เที่ยวไทย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Thai to World ช่องที่จะพาคุณไปเปิดโลกกว้าง กับเรื่องราวที่น่าสนใจจากประเทศไทยไปสู่สายตาชาวโลก วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่ารัก และเป็นประโยชน์มากๆมาฝากกันค่ะสำหรับใครที่กำลังวางแผนจะมาเที่ยวประเทศไทย หรือชื่นชอบการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า วันนี้คุณจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของการเดินทางในบ้านเรา ที่ไม่ได้เป็นแค่การเดินทาง แต่ยังเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำของนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเฉพาะเพื่อนบ้านของเราจากประเทศเวียดนามค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
Three, two, one.
สำหรับเนื้อหาในวันนี้ เราจะพาคุณไปชมเรื่องราวจากโพสต์ TikTok ของคุณจูนนารัก ชาวเวียดนาม ที่มักจะเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยอยู่บ่อยๆ คุณจูนนารักได้โพสต์วิดีโอแนะนำวิธีการซื้อตั๋ว และขึ้นรถไฟฟ้า BTS ในกรุงเทพ ให้กับเพื่อนชาวเวียดนามที่กำลังวางแผนจะมาเที่ยวประเทศไทยได้รับชม ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ในวิดีโอ คุณจูนนารักได้อธิบายไว้อย่างละเอียดและเข้าใจง่าย ตั้งแต่การตรวจสอบยอดเงินคงเหลือในบัตร Rapid Card ที่ตู้ตรวจสอบยอดเงิน เธอบอกว่าสำหรับใครที่ใช้บัตร Rapid Card และเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS ที่กรุงเทพ ถ้าไม่รู้ว่าจะตรวจสอบยอดเงินในบัตรได้อย่างไร ก็มาดูวิดีโอนี้ของฉันนะคะ วิธีตรวจสอบบัตร BTS Rapid Card ของทุกคน แค่เอาบัตรเสียบเข้าไปตรงนี้ เครื่องก็จะแสดงยอดเงินคงเหลือให้เราทราบค่ะ จากนั้นเธอก็ได้แนะนำวิธีการเติมเงินว่า ถ้าทุกคนต้องการเติมเงินเพิ่ม ก็แค่กดปุ่ม Add Value แล้วใส่เงินเข้าไปในช่องที่อยู่ข้างๆ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ช่องสำหรับใส่เงินจะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ต้องจำไว้ด้วยว่า บางเครื่องช่องสำหรับใส่บัตรอาจจะอยู่ด้านล่าง ทุกคนก็แค่ดูว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยค่ะ ตอนนี้เหลือ 67 บาท ก็ถือว่าโอเคค่ะ สามารถนำออกมาใช้งานได้เลย คุณจูนนารักยังได้เน้นย้ำถึงความสะดวกสบายของการใช้บัตร Rabbit Card อีกว่า การซื้อบัตร Rabbit Card สะดวกสบายมาก ๆ เลยค่ะ เพราะถ้าเงินหมดก็แค่เติมเพิ่ม ไม่ต้องไปต่อคิวซื้อตั๋วที่แต่ละสถานีแบบนี้ ช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลยค่ะ บัตร Rabbit Card นี้ทุกคนสามารถซื้อล่วงหน้าได้ที่ Klook นะคะ ทุกบริการที่คุณซื้อบน Klook สามารถใช้โค้ดส่วนลดเฟืองจูนของฉัน เพื่อรับส่วนลดสูงสุดถึง 250 บาทเลยค่ะ และสำหรับใครที่ไม่ถนัดการเติมเงินที่เครื่อง เธอก็ได้แนะนำอีกวิธีหนึ่งว่า ส่วนใครที่ไม่รู้จะเติมเงินที่เครื่องอย่างไร ก็แค่เดินไปที่เคาน์เตอร์นี้ แล้วยื่นบัตรให้พนักงานช่วยเติมให้ได้เลยค่ะ ตอนนี้ฉันต้องไปแล้วนะ บ๊ายบาย คุณจูนนารักยังได้เขียนแคปชั่นบน TikTok สรุปใจความสำคัญของวิดีโอไว้ว่า Cách kiểm tra bạc trên thẻ Rabbit BTS กรุงเทพ ซึ่งก็คือวิธีตรวจสอบเงินบาทบนบัตร Rabbit BTS กรุงเทพนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าคุณจูนนารักได้แนะนำวิธีการใช้ BTS และ Rabbit Card ได้อย่างละเอียด และเป็นประโยชน์มาก ๆสำหรับนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามทำให้การเดินทางในกรุงเทพเป็นเรื่องที่ง่ายและสะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ และแน่นอนค่ะ เมื่อมีโพสต์ดีๆ แบบนี้ ก็ย่อมมีการแสดงความคิดเห็นมากมาย เรามาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามที่มีต่อคลิปนี้กันบ้าง ในช่วงเปิดโลกคอมเมนต์ค่ะ
คุณอิเมจได้กล่าวว่า พี่คะ ขอถามหน่อย ตอนนี้อากาศที่กรุงเทพฝนตกหนักน้ำท่วมจริงไหมคะ เห็นใน TikTok มีหลายคลิปมาก ดูแล้วกังวลมาก หนูจะไปไทยวันที่ 28/12 ไม่กี่วันเอง ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นจริงไหม กังวลมากค่ะ คุณทิงพัมคุยได้กล่าวว่า ใช้บัตรต่างประเทศแตะจ่ายที่ประตูเหมือนรถไฟฟ้าเมโทรได้ไหมครับ คุณลีโอดีเจได้กล่าวว่า ถ้าจำเป็นต้องนั่ง BTS หลายสถานี สามารถไปที่เคาน์เตอร์เพื่อซื้อแพ็กเกจเที่ยวใส่ในบัตร Rabbit แทนการเติมเงินได้ ราคา 400 บาท 10 เที่ยว หรือ 570 บาท 15 เที่ยว คุณคิวบี้ได้กล่าวว่า เราทำบัตรนี้หายมาแล้ว 23 รอบ ท้อเลย เลยซื้อแบบจ่ายเป็นเที่ยวตลอด คุณเหงียนงีได้กล่าวว่า ถ้าไปไทยสามารถซื้อบัตรแบบนี้ได้อย่างไรคะ คุณจูนิสคริปเตอร์ได้กล่าวว่า บัตรนี้ใช้ได้เฉพาะ BTS ใช่ไหมคะ ไม่สามารถใช้กับ MRT ได้ใช่ไหม คุณชีชีได้กล่าวว่า บัตรนี้ใช้เดินทางได้แค่บางสถานี BTS ใช่ไหมคะ คุณเจสซี่ PH ได้กล่าวว่า ถ้าอยากซื้อบัตรนี้ต้องทำอย่างไรคะ คุณพันได้กล่าวว่า ตอนเข้าออกประตูแค่แตะบัตรที่เครื่อง ระบบจะแสดงข้อมูลให้อัตโนมัติ คุณลินซาร่า 05 ได้กล่าวว่า ถ้าไปเที่ยวแล้วค่อยซื้อได้ไหม หรือจำเป็นต้องซื้อบัตรแบบนี้ และสามารถใช้บัตรวีซ่าแตะจ่ายได้หรือไม่ คุณลิตเติ้ลเควลได้กล่าวว่า บัตรนี้ถ้าซื้อมานานแล้วมีวันหมดอายุไหม เคยได้ยินว่าประมาณ 5 ปีจะใช้ไม่ได้ คุณยูนาเหงียนได้กล่าวว่า อยากทำบัตร Rabbit 5 ใบค่ะ รบกวนติดต่อทางแชทส่วนตัวด้วยนะคะ คุณดูไอดอลเกวนโลยเวได้กล่าวว่า ส่วนตัวใช้บัตรธนาคารสแกน QR ชำระเงินเป็นหลัก คุณเหงียน Thailand Official ไทยได้กล่าวว่า ใครต้องการซิมท่องเที่ยวติดต่อพวกเราได้เลย คุณ NoREX ได้กล่าวว่า อยากให้ไทยมีบัตรแบบเกาหลีหรือไต้หวัน ใช้ได้กับขนส่งสาธารณะทุกประเภท จะได้สะดวกไม่ต้องต่อคิว คุณหังได้กล่าวว่า ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ เป็นประโยชน์มากเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทางแล้ว คุณหมินได้กล่าวว่า ปกติฉันจะซื้อตั๋วเป็นเที่ยวๆตลอดเลย ไม่รู้ว่ามีวิธีตรวจสอบบัตรแบบนี้ด้วย ขอบคุณมากค่ะ คุณถาวได้กล่าวว่า ฉันกำลังจะไปกรุงเทพพอดีเลย ได้วิดีโอนี้ช่วยได้เยอะเลยค่ะ เยี่ยมมาก
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับความคิดเห็นจากชาวเวียดนามที่ให้ความสนใจ และชื่นชมคลิปของคุณจูนน่ารักอย่างล้นหลาม แสดงให้เห็นว่าข้อมูลแบบนี้เป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวต่างชาติจริง ๆ ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนนะคะ การที่นักท่องเที่ยวต่างชาติได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และเข้าใจง่ายแบบนี้ จะช่วยให้พวกเขาสามารถท่องเที่ยวในประเทศไทยได้อย่างสะดวกสบาย และมีความสุขมากยิ่งขึ้น ซึ่งถือเป็นการสร้างความประทับใจที่ดีให้กับประเทศของเราด้วยค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่อง Thai to World พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจนำมาฝากคุณในทุกสัปดาห์นะคะ